อีกเรื่องหนึ่งครับ อย่างที่บอกไว้ฮะ ลงมาตั้งแต่ต้นปี สิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับดัชนีหุ้นไทย มีการคาดการณ์ใช่ไหมฮะ ว่าเอ๊ะก่อนสิ้นเดือนนี้มันน่าจะต้องมี วินโดว์เดสซิ่ง หรือเปล่าคุณน้าชัย
อ่าใช่ครับผมครับก็คือคือดัชนีหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็
ครับ
คือคือโหดูกราฟไม่สวยเลยคือหากใครดูกราฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตุลาคมปี
อืม โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
อ่า
นะครับตอนนั้นก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือเชิงเทคนิคเนี่ย
อืม
ไม่ดีเลยครับดูไม่ดี
อืม
นะครับผมนะครับแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยนะครับมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าจากต้นปีมาเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
แบบช่วงปกติช่วงต้นปีมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า ฮันนีมูนพีเรียดนะเออ
อ่าอ่าอ่าครับ
นะคือมันจะต้องแบบดูดีหน่อยนะครับเปิดสวยๆนะครับเปิดหัวมาสวยๆ
<laughs> เออเออเออ ครับอืม ครับ
นะครับแต่ปีนี้เองเนี่ยไม่สวยเลยนะครับนี่ติดลบหนักไปเท่าไหร่นะเนี่ย
อืม อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่าสิบหกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ year to date นะ ตั้งแต่ต้นปี
อ๋อครับผมเออ นะครับ
<laughs> นะฮะนะฮะ
อืมคือคือพูดง่ายๆอ่ะนะครับส่วนใหญ่หุ้นใหญ่พาลงอ่ะ
ครับ
ใครซื้อหุ้นใหญ่ตอนช่วงต้นปีเนี่ย
อือหือ
มาถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ ไม่เซียนจริงๆเนี่ยนะผมว่าก็คงจะติดลบประมาณนี้แหละ
ครับอือหือ อ่า
นะครับผมทีนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเวลาหุ้นมันลงมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไปพาแบบบางทีตัวที่เขามีพื้นฐานดีๆเนี่ย
อือหือ
มันก็ลงมาหมดเลย
อืมครับ
อ่ามันก็ลงหมดเลยนะครับทีนี้ก็น่าจะเป็นเป้าหมายแหละของนักลงทุนสถาบันหรือกองทุนเนี่ยนะครับในการที่จะแบบว่าเอ๊ะต้องทำอะไรสักอย่างไหมนะครับเพื่อที่จะแบบว่าปิดปิดไตรมาสหนึ่งสวยๆหน่อย
ครับ อือหือ ครับ อืม
นะครับนั่นก็คือเรื่องของ Windows Dressing นะครับ
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเองเนี่ยเขาก็บอกว่าปกติไตรมาสหนึ่งทุกปีเนี่ย ก็แม้แม้ว่าจะไม่ได้มีการคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการทำ Windows เนี่ยนะครับแต่แต่สำหรับปีนี้เนี่ย
อือหือ
มันอาจจะแตกต่างนะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าคือผลตอบแทนตลาดหุ้นไทยมันติดลบเยอะอะนะครับแย่สุดในรอบ
ครับ อือหือ
ยี่สิบห้า ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ จากผลการดำเนินงานของตลาดหุ้นไทยเองที่ไม่เป็นไปตามคาดการณ์เนี่ยมันทำให้นักสถาบันนะครับหรือกองทุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาทำ
อือหือ
Windows Dressing ได้นะครับเพื่อให้ไม่ให้ผลตอบแทนของพอร์ตลงทุนในช่วงสิ้นไตรมาสเนี่ยดูแย่เกินไป
อือหือ
นะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยของตลาดหุ้นไทยก็ อยู่ในระดับที่ถือว่าค่อนข้างที่จะมีราคาถูก
ครับ
นะครับแล้วก็ ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับทางด้านนักลงทุนสถาบันในการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในช่วงนี้นะครับ หุ้นเป้าหมายนะครับที่น่าจะอยู่ใน
ครับ
เขาเรียกว่าโฟกัสของกองทุนต่างๆเนี่ยก็มีอย่างเช่น
ครับ
Central Retail Corporation หรือ CRC นี่นี่ขึ้นมาละนะครับ
อือฮึ ครับอ่าฮะ
CRC เนี่ย คนยังเดินเยอะอยู่แล้ว
ยังเดินอยู่ฮะยิ่งช่วงนี้ร้อนๆยิ่งเยอะ
คุณสุภชัยเยอะนะ เยอะนะครับเยอะนะครับ
<laughs> ยิ่งยิ่งร้อนยิ่งเยอะนะ
ปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการก็จะเห็นอยู่ว่าเซอร์ไพรส์นะ
ครับ อืม
นะครับอืมนะครับแล้วก็
ครับ
GPSC อ่า GPSC นี่
โอ้โห อันนี้ โอ้โหอันนี้ลงแบบ
นะครับ
ลงแบบ ลงแบบสุดๆอ่ะ
ใช่ครับครับ
อ่า ลงมาเยอะนะ ลงมาเยอะจริงๆลงมาลึกมากนะลึกสุดใจ
ครับ ครับ ครับผม
เออ ราคาลงมาลึกนะ
CBG นะอ่าคาราบาวนะครับผม BEM นะครับเออ
อืม ครับ อืม อ่า
BEM เนี่ยผมว่าราคาหุ้นลงมาแบบไร้เหตุผลนะ
ครับ อ่า ใช่ ลงมา ลงมาเยอะเกินอ่ะ ลงเวอร์อ่ะ ลงเวอร์นะฮะเพราะปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ
ลงมาแบบ
เอ่อ เราดูฮะ คนขึ้นรถไฟฟ้าก็ยังเยอะนะ
ครับครับ
แล้วก็ยิ่งมีส่วนต่อขยายมาเพิ่มจำนวนคนนี่ไงเนี่ยตรง
ครับ
อ่า ถ้าดูง่ายๆคือใกล้ๆเราตรงลาดพร้าวเนี่ย
อืม
วิ่งมาจาก เอ่อ สายสีเหลืองก็ ก็ขนมาให้แล้วนะ
ใช่ใช่
<laughs> ก็ถือว่าเยอะขึ้นนะครับ
คือภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าลงมาแบบบ้าบอ
อ่า <laughs> หลงบ้าบอ อ่า ประมาณนั้นเออ
อ่ะแล้วก็มี PTTGC
อ่า
นะครับ พีที จี ซี โอเคแม้ว่าปิโตรเคมีเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่แต่เขาบอกว่าราคาเนี่ยลงมาเนี่ยมันสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยลบไปหมดแล้วล่ะนะครับผมบ้านปูนะครับบ้านปูแล้วก็โอสถสภา
ครับ โอ้โห ใช่ครับ อืม อือฮึครับ
นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเป้าหมายของนักลงทุนสถาบันในการที่จะทำเอ่อ
อือฮึ
Windows Dressing นะครับทีนี้จริงๆแล้วคุณสุภชัยการทำ Windows Dressing เนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ สองสาม รูปแบบ
อือฮึ
มีทั้งแบบว่าก็คือดันราคาขึ้นไป
อ่ารูปแบบแรกดันราคา
นะครับ ดันราคา
ครับ
กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือขายทำกำไร
อือฮึ
แต่การขายทำกำไรเนี่ยในช่วงเวลานี้มันทำไม่ได้หรอก
อ๋อ ถ้ารูปแบบว่าจะขายทำกำไรเพื่อทำ เอ้ย ปิดซะ จบแล้ว
จบ
อ่า แต่ตอนนี้
ปิด บุ๊กเลยเออ
อ่า อ่าครับ แต่ถ้า แต่ถ้าสถานการณ์ตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วฮะเพราะปิดปุ๊บขาดทุนเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ ใช่ใช่
<laughs> เออครับ
นะครับผมก็ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับที่อาจจะแบบมีการดันราคาขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผมอืม
อ่า อืมนะครับ อันนี้ก็รอดูฮะ อันนี้คือหุ้นในเป้าหมายที่จะมีการทำ
ฮะ
Windows Dressing ก็เนื่องจากว่าราคาอย่างที่คุณณชัยบอกว่ามันลงมาลึกทีเดียวนะครับ
อืม